สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผม Teemarot นะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในซีรีส์ของ Dream Team ทีมในฝันของเจอเก้นคล็อปนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยู่ดีๆ กระโดดมาถึงตอนจบได้ยังไงโปรดกลับไปดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ผมได้ไลฟ์สดเล่นกันอยู่นะครับ กับคนดูที่เหลืออยู่ <laughs> โอเคตอนนี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายของ FIFA 23 แล้วนะครับ ถ้าจบ EP นี้แล้วเราก็จะไปเริ่มดำเนินการต่อใน FC 24 นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ไปโหวตที่ชุมชนได้นะครับ ว่าอยากให้ซีรีส์ของ Teemarot เนี้ยไปอยู่ทีมอะไรต่อไปนะครับ ไอทีมที่ให้เลือกอันนี้มาไม่ได้ให้เลือกมั่วซั่วนะครับ ก็คือจาก FIFA 23 ก็คือภาคนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดเลื่อนเลื่อนวันไปเรื่อยๆ รอดูว่ามีทีมอะไรยื่นมา ก็สรุปแล้วก็มีทีมที่อยู่ในโพลโหวตนั่นแหละมีแค่นั้น นัดต่อไปนี้ก็จะเหลือแค่วูฟกับสเปอร์ แล้วก็นัดชิง UCL กับสเปอร์นะครับ เดี๋ยววูฟผมจะไปเล่นเอง เดี๋ยวจะมาชูถ้วยกันทั้ง 2 part เลยละกันพรีเมียร์ลีกอันนี้คือเราชูถ้วยแน่นอน 100% นะครับ แต่ส่วน UCL เราก็ต้องแข่งกับสเปอร์กันอีกที เดี๋ยวจะให้มาดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ liverpoor แข่ง 36 นัด ชนะ 28 เสมอ 8 แพ้ 0 มี 92 แต้มยังไงก็คือแชมป์แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกครับคอนเซปต์เรานี่มันต้องแชมป์ไร้พ่ายเท่านั้นนะครับ เราจะมาแพ้ 2 นัดสุดท้ายไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาเจอกันในนัดที่เจอกับสเปอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเอง และก็เป็นอันว่าชนะ 3-0 นะครับ เป็นดิเอโกโจต้ากดแฮตทริกไป liverpoor ก็ยังคงฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ เก็บชัยชนะในนัดที่เจอกับวูฟแล้วก็ทำสถิติไม่แพ้ใครต่อเนื่อง 37 นัด เดี๋ยวในนัดถัดไปแล้วเราก็จะมาเจอกับสเปอร์นะครับ ในนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกแล้วเราก็จะได้ชูถ้วยกันแบบเต็ม 100% เลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ก็ชูถ้วย ปฏิเสธไปไม่เอาครับ มาเดี๋ยวเราจะไปจัดนักเตะที่จะมาเจอกับสเปอร์หน่อยละกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่มันเต็มมากเท่าไหร่ 11 ตัวจริงของเราก็มีดังนี้นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซอนแบ็กโฟซิมิคาร์ดกาเบรียลนี่เอามาจากอาร์เซนอลนะครับ ยืนคู่กับโกนาเต้แบ็กขวา บาร์รี่กลาง 3 คนเอนโดบาเซติกติอาโก 3 ประสานเกมลุกมีเยรามี่กักโปโดกนะครับ แล้วเริ่มเกมนะครับ ฝั่งสเปอร์จะได้เขี่ยบอลก่อน สวยสเปอร์เจ้าบ้าน แต่ liverpoor ออกมาเยือนแล้วทักทายก่อนจังหวะแรกเฉียดเสาออกไปครับเยรามี่ คอนเนอร์บาลลี่มาเอนโดเห็นเยรามี่โล่งๆเยรามี่พร้อมแล้วครับกักโปวิ่งแล้วลูกนี้สะบัดแล้วได้โขก1-0นะครับไม่มีธงด้วย แล้วเป็นการประสานงานของ3กองหน้าของเรานะครับดูภาพช้ากันชัดๆลูกนี้โคดิกักโปโขกได้ยังไงครับ เปิดมาทางเสาแรกแล้วโอ้โหหม่งเช็ดแบบ เปลี่ยนทางนิดเดียวเท่านั้นเอง เหมือนไม่ได้เปลี่ยนหม่งโดนหรือเปล่าครับกักโป แต่ได้เครดิตไปนะครับ8ประตูจากการลงเล่น27นัด ซีซั่นนี้ยิงได้ไม่ค่อยเยอะเตียโก มากักโปชิปออกมาโดก คืนบาร์ลี่เปิดจังหวะเดียวแล้วกรรมการว่าไงครับ เอาจะให้เล่นต่อเขาไม่ให้นะเอนโดกำลังได้บอลเลยโดก เปิดมา <laughs> วิ่งเลยกันไปหมด เฮ้ยหลุดเฉย ถือว่ากองหลังเราก็กลับมาเข้าแผนได้ดีแล้วยังไงโอ้โหอลิซอน นิดเดียวเองครับออกไปไม่ถึง โอ้โห นิดเดียว กรรมการไม่มีนกหวีดไม่ได้เป่าไม่เป่าเล่นต่อบาเซติกกดขวา ออกไป โอ้โหแฮร์รี่เคน อะไรอาจารย์แฮร์รี่เคนมันเบียดกระเด็นขนาดนี้เขาได้ฟรีคิก โอ้โห เอา อะไร กรรมการ เป่าผิดทีมปะเนี่ยโอ้โห เล่นเจ้าบ้านแล้วน่าเกลียดชิบหายเลย เยรามี่มาบาเซติกแทงช่องมาครับเยรามี่สุดเส้นปาดมาบาเซติกยิงยังติดบล็อกอีก แล้วหมดเวลาครึ่งแรกเป็นสเปอร์ขึ้นนำไปก่อน2-1นะครับ เริ่มเกมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับดูสิว่าเจอเก้นคอปจะยอมเสียสถิติที่ไม่แพ้ใครต่อเนื่องมา37นัดหรือเปล่านะครับ นี่การันตีถึงแชมป์ไร้พ่ายเชียวนะถ้าเราแพ้นัดนี้ถือว่าหายไปกับตา โดก เตียโก ให้บอลเบาเหลือเกินเตียโกแล้วโอ้โหจาน เสียบอย่างนี้เลย ใบแดงไปเลยเบนตะกัว เอา งงเหมือนกันครับอยู่ดีๆก็ได้จุดโทษซะอย่างนั้น ภาพช้าเป็นยังไงครับฮอยเบิร์ก โอ้โหไม่เห็นจะโดนมือนะครับแต่โชคดีกรรมการเข้าข้างฝั่งเราลูกนี้กักโบโอ้โห อะไรวะ นี่ไง โซบอสไลเช็ดไป แล้วเคลียร์ออกมาเป็นฝั่งเรารอเก็บบอลอยู่ บาลีตัดได้มาโดกโซบอส บัตลี่โอ้โหลูกนี้ บาตลี่ของแท้ครับโอ้โห มาจากไหนครับดาวรุ่งแบ็คขวาขึ้นมาโผล่มายิงเฉยเลย ตีเสมอให้ liverpoor เสมอ 2-2 นะครับทำให้ liverpoor รอดตายจากการเกือบแพ้ดูดิ โอ้แล้วยิงเกือบจะไม่ดีนะครับแต่ความโชคดีมันมีอยู่จริงนั่นเอง โอ้โห เสมอ 2-2 ครับ แล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วรักษาสกอร์ไว้ให้ได้นะลิเวอร์ สวย แล้ว ชิปออกมาโคดี้กาโปหลุดเดียว 1-1 กับประตูซีเลนเกียงเซฟแล้วเป็นโซบอสไลโอ้โห super sub จริงๆครับลูกนี้ แทนที่ liverpoor จะแพ้อยู่แล้วนะครับกลับมาได้2ประตูช่วงท้ายเกม บอกแล้วว่าช่วงนี้อย่ายิงลิเวอร์ก่อนนะครับสกอร์ลิเวอร์จะจบด้วย3อย่างนี้แหละเลข3ลิเวอร์ชอบ แต่มันน่าเข้าตั้งแต่กักโปแล้วอะกักโปทำให้ผิดหวังตั้งแต่จุดโทษแล้วนะ โอ้โหแต่ยังดีบอลเด้งมาหาโซบอสไลแล้ว ซ้ำได้นะครับขึ้นนำแล้วและเวลาก็ใกล้จะหมดเต็มที่ โซบอสไล14 ประตูจากการลงเล่น 27 นัดยิงเยอะกว่าโคดี้กักโปอีก <laughs> แล้วเคลียร์จะหมดเวลาหรือยังครับ ทดกี่นาทีอ้าวแล้วหมดเวลา liverpoor ได้ชูถ้วยแบบว่าเก็บชัยชนะไปด้วยนะครับโอ้โห นี่นะครับเจอเก้นคอปบอสใหญ่และนี่คือ dream team ทีมในฝันของเจอเก้นคอปนะครับพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์นักเตะทุกคนก็เตรียมตัวที่จะไปรับถ้วยอ้าวแล้วทำไมมันไม่ชูถ้วยล่ะแปลกจังปกติมันต้องชูถ้วยดิแล้วไม่มี cutscene ชูถ้วยซะอย่างนั้น Man of the Match นัดนี้ได้แก่คอนเนอร์บาร์ตรีนะครับผู้ที่ทำให้โมเมนตัมมาหา liverpoor เป็นดาวรุ่งที่เจอร์เก้นคล็อปกำลังปั้นมาอย่างแรงเลยนะครับคอนเนอร์บาร์ตรีแล้วเราก็ได้แชมป์แบบไม่มีการชูถ้วยใดๆทั้งสิ้นนะครับงงเลย มาครับและในที่สุดก็มาถึงนัดสุดท้ายจนได้นะครับนัดสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วก็เป็นนัดสุดท้ายของ FIFA 23 ของผมด้วยนะครับมาดูรายชื่อนักเตะกันเถอะ 11 ตัวจริงก็มีอาริซอนโรเบอร์สันกาเบรียลยืนคู่กับเปาตอเลสขวาจะเป็นอาโนกามีแม็กอลิเตอร์โซบอสไลแล้วก็เวิร์ดนะครับขวาซาร่าซ้ายหลุยดีอาร์ตหน้าเป้าดาวินนุนเยสตัวสำรองทั้ง 7 คนมีดังนี้เดโกโจตากักโปเอนโดฮาวิเอเลียสโกดอนโกนาเต้ติอาโกนะครับเราจะมาดูสเปอร์บ้างสเปอร์นัดนี้มาในระบบ 5-2-3 ก็มีอย่างเบนตากัวซอนแฮร์รี่เคนคูลูเซตกี้นะครับที่เป็นตัวหลักๆของสเปอร์ส่วนทีมเรานี่ก็ถือว่าได้เปรียบนักเตะได้เปรียบเรื่องนักเตะเยอะครับไปเริ่มเกม มาครับ เริ่มเกมได้แล้วเป็นฝั่ง liverpoor มาในชุดสีเขียวส่วนฝั่งสเปอร์มาในเสื้อสีขาวเหมือนเดิมนะครับแล้วนัดนี้ liverpoor จะได้เขี่ยบอลก่อนบอลอยู่ที่โซบอสไล โซบอสไลโอจานแฮร์รี่เคนเล่นอะไรของเอง เบา ต่อเลสกดด้วยซ้าย ซีลินกี้งงเลยครับเซนเตอร์ขึ้นมายิงเฉย liverpoor มาในแผนอะไรเนี่ยเซนเตอร์ขึ้นมายิง เอาแล้วกรรมการชี้จุดโทษเฉยเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับสเปอร์ดูภาพช้าครับซาวิด เอ้ยไม่เห็นจะโดนมือเลยอ่ะขอเป็นโมซาร่าเป็นคนสังหารจุดโทษ ลูก นี้นะครับผมหลอกผู้รักษาประตูสำเร็จนะครับทำให้ liverpoor ขึ้นนำก่อน1-0จากการยิงจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาร่า ถ่ายออกมาซอนฮึงมินต่อเพลซิตเล่นกับซอนฮึงมินโอ้โหเวลาเป่าต่อเลสเก็บงานได้ดี โอ้ยโอ้โหเวิร์ดใช้ท่าสกัดแบบแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกแล้ว แม็กมาหลุย หลุยมาเวิร์ด เวิร์ดจะต่อนูนเยสถึงด้วย แต่ว่าเสียหลักไปเกมลุกไม่ต่อเนื่อง เซตบอลกันก่อนครับหน้ากรอบ แล้วโยนถ่ายออกมาซาร่าไหลคืนเทนเปิดเข้าข้างในโซบอสไลน์ไม่ถึงอีก อ้าวแล้วกรรมการชี้ฟรีคิกของสเปอร์ซาร่าโซบอสแทงช่องมาเวิร์ดยกมาอาโนเติมขึ้นมาลูกนี้แล้วโซบอสไลน์เก็บเสาสองยิงอีกหนึ่งที จังหวะแรกยิงลมคมกริบเลยนะครับโซบอส ยิงอีหยัง โอ้แล้วอาโนเบียดกับซอน ซอนคืนกลับมาเบนตากัวแทงทะลุมาหาแฮร์รี่เคน แล้วอาโนตัดได้อาโนดึงช้าก่อนแล้วสเปอร์มาอีกแล้วคูลูเซฟกี้แล้ว skill หลอกกาเบรียลมาถึงโอ้ยังดีแล้วจะหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกโอเค จบครึ่งแรกนะครับเป็น liverpoor ได้สกอร์นำไวนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับมาดูเกมกันต่อในครึ่งเวลาหลังมีอีก45นาทีถ้วย UCL สมัยที่7จะเป็นของเราหรือเปล่านะครับได้เปรียบแล้ว1ลูก ซอน ตีซอนเจอกับเปาหน่อยไหม เปามาอาโนมาให้แม็กอลิเตอร์แทงมาโอ้โห แฮร์รี่เคนอีกทียกมาให้ตีแต่ว่าเปาตัดได้ เปาบอกลูกอย่างนี้โคตรชอบเลยครับดักกินนิ่ม โรเบอร์สันมาหลุยดีอาร์ตโซบอสไลเห็นดาวินนูนเยสวิ่งแล้วโอ้โหไม่คิดว่าบอลมันจะ มาถึงดาวินนูนเยสนะครับขาก็เลยลั่นไปหน่อย เอาวาตารุเอนโดลงมานะครับวาตารุเอนโด ฟอร์มกำลังร้อนแรง ในช่วงท้ายซีซั่น มาแล้วตอนนี้ฝนเหมือนกำลังจะตกนะครับที่บ้านใครฝนตกบ้างครับช่วงนี้พายุกำลังเข้านะครับ ดูแลร่างกายกันได้ให้ดีๆอย่าเพิ่งไม่สบายนะครับ แล้วแทงมาโอ้โหแม็กอลิเตอร์แตะหนึ่งจังหวะลูกนี้แล้วยังไงแล้วใจดีให้ดาวินนูนเยสผู้รักษาประตูก็บอกว่ามึงยิงไปเลยครับกูไม่เซฟถ้าจะหลุดมาขนาดนี้โอ้โห ดาวินนูนเยสนะครับ 2-0 แล้ว เหมือนก้าวเท้าขวาไปข้างนึงแล้วนะครับเส้นชัย UCL ของเราก้าวไปแล้วข้างหนึ่ง เหลือรอเวลาจบเท่านั้น จะแชมป์แบบเต็มตัว แล้วโอ้โหเปาตอเลสแข่งโป๊กจริงๆครับนัดนี้ เครดิตให้เลย MVP อ้าวแล้วหลุดมาดาวินนูนเยส ดาวินนูนเยส โชว์ความนิ่งและเรียบร้อย 3-0 แบบ ว่าโคตรจะนิ่งเลยครับดาวินนูนเยส โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับไม่คิดว่าดาวินนูนเยสมันจะแบบเลือดเย็นขนาดนี้ดูดิโอ้โห มีการหลอกผู้รักษาประตูอีกนะครับตอนนี้สกอร์ก็ทิ้งห่างไปแล้ว เอาตัวสำรองเราลงมาบ้างแล้วกันดาวินนูนเยสไปพักเอาโกดอนลงมา 3-0นะครับ liverpoor ออกนำสเปอร์ไปแล้ว บอกแล้วว่าสเปอร์อย่าให้เจอชุดตัวหลักนะครับขนาดชุดตัวสำรองยังไม่ไหวเลยอ้าวแล้วมาอีกแล้วสเปอร์โดนลูกหนึ่งมันไม่พอแล้วสกอร์มันไหลมา 4-0 ครับโอ้โห liverpoor ไหลเป็นน้ำเลย นี่มันมีประตูหรือเปล่าครับสเปอร์ดูเหมือนว่าประตูเขาจะถอดใจไปตั้งแต่ 2-0 แล้วนะ โอ้โห 4-0 รอรับถ้วยได้เลยครับ สลักชื่อไว้ยังอะ สลักชื่อทีม liverpoor ไว้เลยเต็มตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีต้องแบบหวาดเสียวอะไรเลยอะ คูลูเซฟกี้อ้าวผิวเหรอผิวแล้วโยนมาแฮร์รี่เคนโล่งๆคนเดียวแต่ช้าไปแล้วสลับฝั่งกับเจ้าไอโรยัลนะครับ เคนคืนกลับมาไม่ผ่านวาตารุแล้วยังไงแล้วจบเกม โอ้โห liverpoor นะครับปีนี้ได้3ถ้วย FA ครับพรีเมียร์ลีกแล้วก็ UCL นั่นเองนะครับปีนี้โอ้โหซาวิดเซ็งเลยครับ เป็นคนทำให้ทีมเสียจุดโทษลูกแรก แล้วก็ทำให้โมเมนตัมนี่โยกมาฝั่ง liverpoor เต็มๆแล้วนักเตะชุดใหม่ของเรานะครับโอ้โห เจอเก้นคล็อปได้เลือกนักเตะอย่างแบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ ไม่งั้นลิเวอร์คงไม่มีวันนี้ได้แล้วเป็น แชมป์ UCL สมัยที่ 7 นะครับโอ้โห เป็นปีที่ดีของ liverpoor จริงๆโอ้เฮ้ เราก็ได้ฉลองแชมป์ไปแล้วนะครับมาดูเรตติ้งกันหน่อยนักเตะที่เล่นดีที่สุดในเกมนี้ได้แก่อาโนนะครับ 7.6 คว้า Man of the Match ไปคนต่อมาดาวิน นุนเยสกดไป 2 ประตู 7.5 เปาตอเลส 7.4 คู่กับฮาวิเอเลียสนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณใช่หรือเปล่าในการต่อสู้กับสเปอร์ใช่วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับผมแล้วก็เป็นวันที่ดีสำหรับลูกทีมด้วยนะครับทำให้ลูกทีมของเราได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วชัยชนะอันยอดเยี่ยมและผลงานอันยอดเยี่ยมของดาวิน นุนเยสเจอขึ้นคอปช่วยตอบเราหน่อยได้ไหมดาวิน นุนเยสนะครับเป็นนักเตะที่ไว้ใจได้เสมอแล้วก็ทำให้ทีมเราเล่นได้ดีนะครับแล้วก็จบซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ liverpoor ก็คว้า 3 แชมป์ไปในฤดูกาลนี้มาดูตารางคะแนนหน่อยละกันนะครับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก็เป็น liverpoor แข่ง 38 นัดชนะ 30 เสมอ 8 แพ้ 0 เก็บไป 98 แต้มเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 2 มี 80 อาร์เซนอล 75 เชลซี 69 แมนซิตี้ 69 แมนซิตี้ลงไปกวาดแชมป์ยูโรป้าหน่อยละกัน <laughs> liverpoor คือทีมที่ได้แชมป์ยูฟาแชมเปี้ยนลีก 3 แชมป์ของ liverpoor รู้สึกเหมือนเป็นการออกเดทกับโชคชะตาของทีม liverpoor ที่น่าตื่นเต้นและพิชิตทุกสิ่ง 2 ถ้วยรางวัลอยู่ในพรีเมียร์ลีกและเอมิเรต FA ครับนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็กวาดแชมป์ได้อีก โอ้โห กลายเป็น 3 แชมป์ของ liverpoor ในฤดูกาลนี้ มาดูนักเตะกันหน่อยดีกว่าว่านักเตะของเราแต่ละคนราคาขึ้นไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เป็นอาริซอนราคาไม่ขึ้นเลย คาเลเฮอร์ขึ้นมา 66% 7 ล้าน5โรเบอร์สัน 13% เป็น 60 ล้านซิมิคาเจ็บยาวพัก 3 เดือนนะครับ ตกไป 5% เหลือ 9 ล้าน5เบนจามินขึ้นมา 28 เป็น 36 ล้าน5แสนเวนเดนเบิร์ก 7 ล้าน5คูเมติโอ 62% ขึ้นมาเป็นล้าน5นะเปาตอเลส 42% 55 ล้าน5แสนมีค่าฉีกสัญญาอยู่ 100 ล้าน โอ้โห ใครฉีกมาลิเวอร์รวยเลย โกนาเต้ 64% ขึ้นมาเป็น 67 ล้าน กาเบรียลเพิ่งย้ายมาครึ่งฤดูกาลเท่านั้นขึ้นมา 21% 45 ล้าน อาโน 41% 82 ล้าน แรมซี่ 66 ขึ้นมา 2 ล้าน คอนเนอร์บาร์ลี่ 51% 4 ล้าน 1 วาตารุเอนโด 3% เป็น 15 ล้าน บาเซติ 96% 5 ล้าน 5 ไคเซโดตกไป 5% นะครับ เหลือ 21 ล้าน แม็กอลิสเตอร์ 35 ล้าน 5 แสน ติอาโก 21% เป็น 46 ล้าน ติอาโกเป็นคนเดียวนะครับที่อายุเยอะแล้วราคาขึ้น คนอื่นนี่อายุเยอะแล้วราคาตกฮาวิเอเลียส 33 ล้านนะครับ ขึ้นไป 69% โซบอสไล 19% 42 ล้าน ฟอเรนเวิร์ส 56% 110 ล้าน อาดากูแล 47% 12 ล้าน5แสน เยรามี่ 24% 40 ล้าน ลุยดีอาร์ต 56% 50 ล้าน5แสน โกดอน 45% ล้าน 6 อาบาดา 75% 14 ล้าน โดกนะครับ 63% ล้าน 8 โมฮัมเหม็ดซาร่า 15% 99 ล้าน อีกนิดเดียวจะ100 ล้านก็ไม่ได้นะครับโคดี้กักโป 81% 86 ล้าน ค่าฉีกสัญญา 91 ล้าน เดียโกโจต้า 44% 70 ล้าน ดาวินนุนเยส 69% 90 ล้าน แล้วก็จบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันหน่อยนะครับ นักเตะที่ลงเยอะที่สุดในบรรดาทีม liverpoor นะครับ เป็นอาริซอนกับแม็กอลิสเตอร์ 49 เกมเท่ากัน รองลงมาเป็นกัปตันเทนนะครับ 48 เกม โซบอสไล 45 เกม โรเบอร์สัน 44 ดาวินนุนเยส 41 โอดี้กักโป 41 โมฮัมเหม็ดซาร่า 40 เกม กาเบรียลย้ายมาครึ่งฤดูกาลนะ ลงเกือบจะเท่านักเตะที่อยู่เต็มฤดูกาลเลย 38 นัด วาตารุเอนโด 38 นัด ลุยดีอาร์ส 37 โกนาเต้ 35 ฟอเรนเวิร์ส 34 ฮาวิเอเลียส 34 อัลตอเลส 33 ติอาโก 32 เบนจามิน 31 โกดอน 25 โจตา 25 โดก 25 เยเรมี่ 24 คอนเนอร์บัลลี่ 23 อาบาดา 22 กูแล 22 บาเซติก 21 ไคเซโด 19 ซิมิคา 18 แวนเดนเบิร์ก 14 คาเดเฮอร์ 12 นะครับ ก็สังเกตได้ว่านักเตะที่เป็นตัวสำรองหรือดาวรุ่งขึ้นมาใหม่อันเนี้ยเจอเก้นคล็อปให้โอกาสลงเยอะนะครับ มาดูการทำประตูกันมั่งนะครับ ดาวซัลโวสูงสุดของทีมได้แก่ดาร์วิน นูนเยส 36 ประตูรวมทุกรายการ เดียโก้โจต้า 22 ประตู โซบอสลา 20 โมฮัมเหม็ดซาร่า 16 ฟอเรนเวิร์ส 14 แม็กอลิเตอร์ 13 หลุยดีอาร์ส 13 โคดี้กักโป 13 อัมบาดา 8 ฮาวิเอเลียส 6 วัตารุเอนโด 5 ประตูนะครับ ช่วงหลังๆนี่วัตารุเอนโดยิงเยอะหน่อย ยิงเกือบทุกนัดเลย ไปดูไลฟ์สดได้นะครับ ดูย้อนถ้าว่างๆ ติอาโก้ 3 ประตู กาเบรียล 2 กูแล 2 โกดอน 2 โดก 2 เยเรมี่ 1 คอนเนอร์บัลลี่ 1 บาเซติก 1 แวนเดนเบิร์ก 1 ผู้ที่ทำแอสซิสต์เยอะสุดในทีมเราก็เป็นฟอเรนเวิร์สนะครับ 18 แม็กอลิเตอร์ 15 โซบอสไล 14 ดาวินนุนเยส 13 โมฮัมเหม็ดซาร่า 12 หลุยดีอาร์ส 10 โคดี้กักโป 10 เทน 7 แบ็คขวานะครับ ได้เก็บไป 7 เลย โจต้า 7 อาบาด้า 5 เยรามี่ 4 เอเลียส 4 เตียโก 4 วัตารุเอนโด 3 บาเซติก 2 โดก 2 นะครับ clean sheet เยอะสุดก็มีอาริซอนโรเบอร์สัน 16 เท่ากัน นูนเยส 15 เทน 14 โอเค เราก็ได้ดูนักเตะในทีมเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกกันหน่อยดีกว่า ดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกได้แก่แฮร์รี่เคน ความจริงน่าจะเป็นดาร์วินนูนเยสนะ แฮร์รี่เคนเขา 26 ประตู 38 นัด แต่ดาร์วินนูนเยส 26 ประตู 24 นัดเท่านั้นเอง น่าจะเป็นดาร์วินนูนเยสมากกว่านะครับทำไมแฮร์รี่เคนได้ไป คนต่อมาก็มีโซบอสไลที่ติดนะครับ 14 ประตูในทีมเรา แล้วก็มีโจต้าอีกคนหนึ่งอยู่อันดับที่ 24 มี 11 ประตู ส่วนแอสซิสต์ก็เป็นแฮร์รี่เคนอีกแล้ว 11 แอสซิสต์โซบอสไลกับเวิร์ดนี่ 10 แอสซิสต์เท่ากัน โมฮัมเหม็ดซาร่าก็ติดในอันดับที่ 19 นะครับ 6 แอสซิสต์กักโปก็ติดอันดับที่ 22 6 แอสซิสต์เหมือนกัน clean sheet เป็นแมนยูนะครับ เป็น DKR 12 clean sheet รองลงมาเป็นอาริซอน 10 clean sheet เมนดี้ 10 clean sheet เท่ากัน แต่อาริซอนลงน้อยกว่าฟูแลม 8 clean sheet นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ดูกันมาตั้งแต่สมัยนู้นหรือว่าเพิ่งจะมานะครับ ไม่ว่าคนใหม่หรือคนเก่าก็ขอบคุณมากจริง ๆ นะครับ ที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Teemarot นะครับ ก็คือช่องผมนี่แหละ ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามกันมานะครับ ตั้งแต่ FIFA 23 แล้วตอนนี้ก็กำลังจะไปเริ่มเล่น FIFA ไม่ใช่ FIFA ครับ FC 24 ขอบคุณมากจริง ๆ นะครับผมไว้เจอกันในเกม FC 24 นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ศูนย์สลาย bye bye